คือความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันกับประชาชนนะมันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกแต่ว่ามันถูกทำให้เปลี่ยนแปลงโดยวาทกรรมอะไรบางคำสั้นๆสั้นๆสั้นๆน่ะ คนที่ต้องการแก้ไข มันไม่ได้ประกอบด้วยคนที่เข้าใจข้อเท็จจริงโดยถ่องแท้เพราะภาพที่เขาเห็นคือทะลุอะไรทั้งหลายแหละอย่างที่เขาแสดงออกกันอยู่เนี่ยให้ข้อมูลอะไรต่างๆนานากับเด็กอ่ะแล้วเด็กก็แสดงออกเกิน limit อ่ะแต่ไอคนให้ข้อมูลอ่ะปลอดภัยอยู่หลังโต๊ะทำงานทุกคนเต็มไปด้วยคนที่จาบจ้วงล่วงละเมิด ใช้คำแบบรุนแรงเสียดสีด่าหยาบคายหรือแม้แต่ใส่ร้ายปะปนอยู่ในเส้นเนี่ยฝั่งแต่ละครั้งที่มีการเสนอแก้ไขเนี่ยตัวเนื้อหามันน่ะมันไม่ค่อยทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นการเสนอแก้ไขที่เป็นความปรารถนาดีอย่างที่เล่าเมื่อกี้ถ้าไม่ให้สำนักพระราชวังฟ้องก็ยกเลิกกฎหมายอาญาเหลือแต่แพ่งใครมีเงินก็จ่ายค่าปรับไปอย่างเงี้ยอย่างที่บอกมันเป็นกฎหมายที่เชื่อมโยงกับวัฒนธรรมเพราะนั้นเนี่ยแค่วัฒนธรรมที่มันเป็นประวัติศาสตร์วัฒนธรรมที่มันเป็นรากฐานของโครงสร้างสังคมการเมืองในประเทศไทยคุณยังไม่เข้าใจแล้วก็มาเสนอแก้ม.112